ไปดูที่ชลบุรีกันต่อค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีลงพื้นที่พัทยาและหนองมนนะคะไปติดตามการเร่งระบายน้ำหลังฝนตกหนักในจังหวัดชลบุรีทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ค่ะ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงและนายเดชาเรืองอ่อนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเมืองพัทยาและพื้นที่หนองมนหลังจากที่เกิดฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมาปริมาณฝนกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตรส่งผลให้น้ำท่วมขังในหลายจุด โดยจุดแรกค่ะไปติดตามการระบายน้ำที่สถานีสูบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมสถานีที่สี่บ้านเขาตะโลเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงซึ่งจุดนี้นะคะเมืองพัทยานั้นได้ปรับปรุงระบบท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ทำให้จุดน้ำท่วมลดลงจากกว่า ยี่สิบ จุดเหลือเพียง เก้า จุดแต่บางพื้นที่ก็ยังคงมีปัญหาน้ำท่วมสูงค่ะโดยในระยะยาวก็จะมีการวางท่อระบายน้ำใหม่เพื่อเปลี่ยนเส้นทางน้ำไปยังอ่างเก็บน้ำชากนอกลดการท่วมซ้ำบนถนนสุขุมวิทพร้อมกับเตรียมระบบแจ้งเตือนเพื่อให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางเสี่ยง จากนั้นนะคะท่านผู้ว่าก็เดินทางไปติดตามการทำงานของสถานีสูบน้ำหาดวอนนภาที่ใช้เครื่องสูบน้ำขนาด สิบสี่ นิ้วจำนวนหนึ่งเครื่องเร่งสูบน้ำจากท่อระบายน้ำลงสู่ทะเลพร้อมกับสั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีจัดหามาเพิ่มอีกสองเครื่องค่ะเพื่อที่จะได้เร่งระบายน้ำให้เร็วขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ตลาดหนองมนนะคะที่ครั้งนี้เนี่ยมีน้ำท่วมสูงกว่าทุกปีเนื่องจากฝนตกหนักต่อเนื่องและน้ำป่าจากเขาสะสมไหลลงมารวมกัน โดยทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็ยังเปิดจุดแจกถุงทรายฟรีให้ประชาชนสามารถไปติดต่อขอรับได้เพื่อที่จะนำถุงทรายมาป้องกันน้ำเข้าบ้านเรือนในช่วงสถานการณ์ที่ฝนตกหนักแบบนี้ค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านยังกล่าวอีกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พร้อมกับติดตามผลการแก้ปัญหาและประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนโดยยืนยันว่าจังหวัดและหน่วยงานนะคะทุกหน่วยงานจะเร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวให้ได้มากที่สุดค่ะ
ที่ผมยืนอยู่ที่เขาตะโลนี่แหละเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็ เวลาน้ำฝนตกหนักๆมาก็มาจากภูเขามาด้วยความรวดเร็วแล้วก็ประตูระบายน้ำเราซึ่งก็สามารถรับน้ำได้เนี่ยก็จะหน่วงน้ำไว้แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมีการเอ่อล้นนะครับซึ่งการจราจรไปมานะคนพื้นที่เนี่ยจะเข้าใจดีว่าเวลาฝนตกหนักๆก็จะไม่ใช้เส้นทางนี้นะครับแต่คนทั่วไปที่เป็นข่าวหรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งคาดการณ์ไม่ได้ว่าน้ำมันขึ้นเร็ว แนวทางแก้ไขนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนว่าตอนนี้เรามีการปรับปรุงทั้งประตูระบายน้ำเองนะครับการ ที่จะขยายให้น้ำเข้าไปสู่ตอนในของเมืองพัทยาครับเส้นที่เราอยู่นั้นถือเป็นเส้นนอกนะฮะน้ำจากภูเขาแล้วก็เส้นในคือสุขุมวิทแล้วก็เส้นที่ลงทะเลครับเราพยายามที่จะเบี่ยงทางน้ำไปอ่างเก็บน้ำบริเวณใกล้ๆอย่างเช่น ข้างนอกจากนอกนะซึ่งก็จะเบี่ยงน้ำไปซ้ายขวาทำให้น้ำลงไปสู่ สุขุมวิทช้าลงนะครับอันนี้จะเป็นการแก้ไขระยะยาวนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยถ้าฝนตกอีกนะครับเราได้คุยกันแล้วว่าเราจะมีการแจ้งเตือน ไม่ให้ใช้ถนนเส้นนี้เนี่ยแล้วก็ห้าม ผ่านนะครับซึ่ง คือวิธีจริงก็จะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับในการที่น้ำจะระบายลงสู่ทะเลหมด